ทุกคน ผมมีอะไรจะบอกครับ คือช่วงเนี้ย ผมไม่ค่อยว่างเลยใช่ไหม เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปอะบางวัน2วันลงอะเพราะว่าแบบเราไม่ว่าง กันคุยกับใครก็ไม่ได้ คุยกับกันก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยได้คุยกับน้องเลย คือคิดถึงกันนะไม่ใช่อะไร เราคิดว่าแบบถ้าไม่ทำคลิปดีกว่ามันจะดีกว่าไหม เลยคิดอย่างนั้น นั่นแหละครับ ก็นั่นแหละที่ผมคิดได้ก็คือ ผมอะจะปิดช่องเลย นั่นอย่าอย่าอย่า คือไม่ต้องมาเม้นเสียใจ คือมันปิดช่องอะปิดไปเลย เพราะว่าแบบ เราจะลบช่องทิ้งไปเลยไง เราทำมาขนาดนี้แล้วอะ ใช่ไหมทุกคนก็คงแบบทำมาขนาดนี้แล้วเราปิดทำไมหกถ้าคนหกคนติดตามตั้ง60,000ใช่ไหม เราเข้าใจเว้ย เราเข้าใจดีเลย แต่แบบไม่ว่าง คือมิกต้องขอโทษจริงๆเว้ย มิกต้องขอโทษที่ว่าแบบ มิกโกหกอย่างที่พูดเมื่อกี้ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่เดือนเมษาครับ
Bust it, bust it, bust it, bust it. Is you fuck it? Two shots, fuck it.